คันนี้บอกตรงๆค่ะว่าไม่ได้แต่งเยอะตามงบลูกค้า เปลี่ยนชุดแต่งเปลี่ยนล้อแค่ถ้าบวกแพ็คนะคะ ก็จะเป็นราคา 1,542,000 บาท ไม่ลง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Annabell 168 นะคะ วันนี้น้องแอนจะมารีวิว EVEREST รุ่นสปอร์ตบวกแพ็คราคาของค่าตัวน้องนะคะ 1,542,000 บาท แต่ไม่รวมชุดแต่งนะคะ คันนี้จะแต่งอะไรบ้าง แต่คันนี้บอกตรงๆค่ะว่าไม่ได้แต่งเยอะ แล้วก็แต่งตามงบลูกค้า ราคาไม่เกินเท่าไหร่ลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยนะคะ แค่เปลี่ยนชุดแต่งเปลี่ยนล้อแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวน้องแอนพาไปดูคันนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงรถก่อนนะคะ เดี๋ยว ให้ดูห้องเครื่องนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เทอร์โบเดี่ยว แล้วก็เบรกนะคะ ตัวนี้เป็นเบรกอิเล็กทรอนิกส์เบรก booster ถ้าบวกแพ็คนะคะ ก็จะเป็นราคา 1,542,000 บาท จะได้อะไรบ้าง อันนี้นะคะภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ก็ตัวนี้ ค่าตัวของน้องอะค่ะ ราคาต่างจากเดิมนะคะ 1,484,000 บาท แต่ตัวนี้บวกเข้ามาก็คือเป็นกล่องเรดาร์เบรกอิเล็กทรอนิกส์เบรก booster นะคะ แล้วก็กล้องรอบคัน เดี๋ยวน้องแอนพาไปรับชม มาดูห้องเครื่องก่อนเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่น้องแอนจับอยู่ค่ะ เป็นตัวซับโฟม เอาไว้เก็บซับเสียง ดูดซับความร้อนนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เวลาเราอยู่ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ จะไม่ค่อยได้ยินเสียงเครื่องยนต์ คือน้อยมากๆ พอเปิดเพลงปุ๊บกลบเสียงเครื่องยนต์เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปมาดูที่เทอร์โบนะคะ อันนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวค่ะ นี่ก็จะมีเทอร์โบจะมี 2 รูปแบบนะคะ ก็จะมีไบเทอร์โบแล้วก็เทอร์โบเดี่ยวนะคะ อันนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ต่อไปเรามาดูนี่เบรกอิเล็กทรอนิกส์เบรก booster หรือเบรกไฟฟ้า เบรกการทำงานของเขาตัวนี้ที่น้องแอนชอบมากๆ คือ เวลาอย่างถ้าน้องแอนเป็นคนชอบขับรถเร็ว ซึ่งอ่ะ120 103 104ขึ้นไปแล้ว แต่พอเวลาจังหวะที่มันจะมีแบบเบรกกระชั้นชิดจริง ๆ เลยนะคะ ถ้าอย่างเบรกแบบเนี้ยคือตัวเนี้ยค่ะช่วยได้แบบดีมากๆ คือเวลาเบรกเหยียบไปแรงๆ ก็ไม่ทำให้เบรกอะค่ะ มันหัวทิ่มนั่นเองนะคะ ต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหล่อเย็นน้ำมันเบรกนะคะ ตัวใส่น้ำปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรอง อันนี้จะเป็นตัวกรองนะคะ ต่อไปมาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นพัดลมไฟฟ้าควบคุมการทำงานโดยรีเลย์ เห็นไหมคะว่าตอนนี้เห็นไหมตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะเป็นสายพานโมเล่ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือว่าเป็นพัดลมไฟฟ้าเนี่ยค่ะ แยกการทำงานของกับเครื่องยนต์แล้วนะคะ ก็เครื่องยนต์ของเขาก็จะทำงานของเขาโดยปกติทั่วไปจะไม่ดึงกำลังของเครื่องยนต์มาใช้แล้วนะคะ ส่วน อ่ะ ถ้าอย่างตัวนี้ใช่ไหมคะสมัยก่อนก็จะเป็นสายพานมูเล่มันก็จะระยงระยางกันแต่ว่าตอนนี้คือไม่ดึงกำลังของเครื่องยนต์มาใช้และของเขายังทำงานของเขาโดยเต็มประสิทธิภาพอ่ะอย่างถ้าเวลาคันนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าเราจอดถึงบ้านอ่ะแล้วยังได้ยินเสียงพัดลมระบายความร้อนเนี่ยมันดังเสียงอยู่ข้างในไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าตัวนี้ค่ะเขาจะเป่าอ่ะเขาจะพัดลมระบายความร้อน
ระบายความร้อนไม่ต้องพัดเป่าหรอก
ให้ อ่ะก็ระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ให้เย็นถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเย็นแล้วอุณหภูมิปกติแล้วเดี๋ยวเขาก็จะดับไปเองนะคะต่อไปมาดูตรงนี้ค่ะอันนี้จะเป็นแบต AGM ขนาด 80 แอมป์ตัวนี้ค่ะ เขาจะมีโครงกิจด้านในคือมันจะมีเจลเป็นตัวกลึงเจลนะคะสมัยก่อนจะเป็นน้ำกลั่นแต่ว่าอันนี้จะเป็นกลึงเจลเขาจะมีโครงกิจด้านในเวลาเราขึ้นเขาออฟโรดใช่ไหมคะอย่างแบบมันพื้นที่โครงเคงตัวเจลเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าเฮ้ยมันจะกระเด็นโดนห้องเครื่องไหมไม่มีนะคะไม่กระเด็นเลยนะคะเพราะว่าเขาจะมีตัวโครงกิจด้านในเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้ ไปโดนกระเด็นโดนห้องเครื่องต่างๆภายในนะคะมาดูตรงนี้เลย ไดชาร์จอยู่ที่ขนาด 250 แอมป์ทำไมให้ไดชาร์จมาใหญ่เพราะว่า เอาง่ายๆเลยค่ะว่าภายในเกือบทั้งหมดนะคะตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าเกือบทั้งหมดเลยค่ะ 90% เลยค่ะจะใช้ไฟฟ้าเกือบทั้งหมดนะคะแล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะ ท่อแอร์ตัวนี้แอร์เนี่ยค่ะมีขนาดที่แบบว่าเย็นมากๆอย่างถ้าเราใช้นะคะตัวนี้น้องแอนชอบเพราะว่าเขาแบ่งโซนออกมา โซนนู้นโซนร้อนอันนี้โซนเย็นเวลาเปิด Max AC เนี่ยค่ะหรือเชื่อมต่อ Ford Plus แล้วเปิดสตาร์ทโดยแบบระยะทางไกลๆเราใช้ตัวนี้ค่ะเปิด Max AC ปุ๊บขึ้นรถมานี่เย็นฉ่ำเลยนะคะอันนี้น้องแอนชอบเพราะว่าเป็นคนขี้ร้อนเพราะว่า ประเทศเราตอนนี้มันร้อนมากๆนะคะภายในเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวน้องแอนพาไปดูด้านหน้าบ้างดีกว่า ไม่ลง เดี๋ยวมาดูด้านหน้านี้เลยค่ะเห็นไหมอะคริลิกก็จะเป็น EVEREST นะคะอันนี้สั่งติดลูกค้าสามารถสั่งติดตั้งแบบไหนก็ได้แล้วก็ของเราก็จะมีไฟนี่ mini light เดี๋ยวเปิดให้ดู ไฟ mini light นี่อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวเราสามารถเลือกสีได้นะคะว่าจะเอาเป็นสีส้มหรือสีขาวนั่นเองอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวมันก็จะ match กับไฟนี่ค่ะด้านข้างนี่เลยเป็นไฟพวก multi reflector แล้วก็กระจังหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้าของ RAPTOR เป็น FORD นี่มาดูตรงนี้ค่ะ ลูกค้าที่บอกว่าราคาบวกแพ็คเข้ามานี่ค่ะได้กล้อง 360 องศาทั้งกล้องรอบคันนะคะแล้วก็นี่เลยมาดูอีกนิดนึงกล่องเรดาร์ค่ะอันนี้จะเป็นกล่องเรดาร์ที่เอาไว้สำหรับรักษาระยะห่างเวลาเราใช้ Adaptive Cruise Control นะคะรักษาระยะห่างให้แล้วก็มีกล้อง ADAS ด้านบนอันนี้จะเอาไว้สำหรับว่าเวลาเราใช้โหมด Keeping Lane นะคะ โหมด Keeping Lane นี้ทำงานยังไงก็เวลาเราอยู่ในเส้นถนนนะคะทั่วไปโดยปกติของเราเลยนะคะแต่มีบางจังหวะที่เราใช้โหมด Adaptive แล้วมันเอ็นเอียงออกไปข้างนอก คันนี้ค่ะก็มีโหมดนี้ปุ๊บ เราจะมันก็จะกลับมาเข้าอยู่ในเลนของเรานั่นเองค่ะต่อไปมาดูตรงนี้ค่ะไฟตัวนี้นะคะจะเป็น multi-reflector นะคะก็ตัวนี้จะเป็นไฟ C cam นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโครมมันจะมีไฟดวงเล็กๆตรงนี้นะคะเอาไว้ส่องไปที่กระทบกับโครมแล้วก็จะสาดแสงออกมานั่นเองค่ะเดี๋ยว ต่อไปแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะนี่ตรงนี้ต่อไปมาดูไฟตัดหมอกค่ะไฟตัดหมอกก็อยู่ด้านล่างนะคะเอาไว้มองวิสัยทัศน์ด้านล่างนะคะเวลา ฝนตกหนักๆเนี่ยช่วงนี้หน้าฝน <laughs> เปิดไฟตัดหมอกใช่ไหมคะ เราจะเห็นวิสัยทัศน์ด้านล่างเลยมันช่วยรักษาความปลอดภัยให้เรา safety ความปลอดภัยให้เรานั่นเองค่ะเซ็นเซอร์จะมีด้วยกันทั้งหมด4จุดนะคะเห็นไหม ด้านหน้านี่ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดแต่ง VICTOR นะคะเห็นไหมชุดแต่ง VICTOR นี้ดูหล่อมากๆนะคะก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ชุดแต่ง VICTOR ชุดแต่ง Y หรือชุดแต่งแบบไหนลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะอยากได้แบบไหนสามารถโทรมาสั่งหรือสามารถให้น้องแอนสั่งแต่งแบบนี้แบบนี้ได้เลยนะคะต่อไปมาดูด้านข้างดีกว่าค่ะ ชุดแต่ง Y ถ้าเป็นบางคนชอบแบบ ใส่คิ้วดีไหม จริงๆแล้วแต่คนชอบจริงๆเลยนะคะว่าอยากใส่คิ้วล้อไหมหรือถ้าจะไม่ใส่เลยแบบคลีนแบบนี้เลยก็ได้อันนี้ก็ดูหล่อไปอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็มาดูตัวล้อค่ะเห็นไหม อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนแค่ชุดแต่งกับล้อเห็นไหมคะดูหล่อนะคะอย่างตัวนี้ค่ะแก้มยางนะคะ50หน้ายาง265ขอบ20นะคะเป็นยางโตโยไทย เป็นยางโตโยไทยแค่นี้ก็ดูหล่อเห็นไหมคะว่าสี match กับตัวรถไหมคะก็จะเป็นล้อ ก็จะเป็นล้อดำเงาสีรถก็เป็นดำเงานะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง ตรงนี้ด้านข้างเห็นไหมคะอันนี้เดี๋ยวน้องแอนปลดล็อกให้ กระจกเวลาเราล็อกใช่ไหมคะมันก็จะพับไปปกติ แต่ว่าตัวนี้ก็คือว่าน้องแอนให้ดูกล้องรอบคันที่น้องแอนบอกว่ามันมีให้360เห็นไหมคะบวกแพ็คเข้ามานี่มีกล้องอีก360รอบคันแล้วก็มีอีกไฟที่อยู่ด้านข้างของประตูกระจกนะคะก็อันนี้เอาไว้มองวิสัยทัศน์เนี่ยมันจะสาดออกมาเห็นเกือบถึงด้านหลังเลยนะคะเพราะว่าอันเนี้ยเวลาเราอยู่ในที่มืดอะค่ะ ปลดล็อกปุ๊บ มันจะมีแสง ไฟจากกระจกอะค่ะออกมาสาดให้เห็นจนถึงเกือบตัวรถด้านหลังเลยนะคะแล้วก็อีกโหมดหนึ่งโหมด Blind Spot Mode เป็นการแจ้งเตือนขณะที่ว่าเราขับรถแล้วเกิดมุมอับสายตานะคะนี่เห็นไหม มันจะมีอยู่ตรงนี้ เล็กๆอุ้ย เล็กๆเวลาอย่างตัวเนี้ยค่ะถ้าลูกค้า คือเป็นคนขับรถแล้วอาจจะมีบ้างที่ไม่ได้ระมัดระวังแล้วก็มันเป็นมุมอับสายตาด้วยนะคะเวลาขณะมีรถแซงทางด้านซ้ายและด้านขวามันจะแจ้งเตือนเลยทำให้เราอะค่ะ safety เวลาขณะขับรถเพราะว่าบางทีลูกค้าอาจจะไม่ได้มองทั่วไปหรืออาจจะไม่ได้มองบริเวณรอบข้างแล้วเผอิญว่า <laughs> มีรถมอเตอร์ไซค์แซงมาทีนี้เรามองไม่เห็นอันนี้แจ้งเตือนขนาด50 เมตรนะคะก็เป็นการ safety อย่างหนึ่งแล้วก็กระจกของเรานะคะมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะมันจะไม่มีเกลียว เห็นไหมคะ ก็สามารถที่จะแบบถ้ามีคนมาชนนะคะเฉี่ยวเอาเฉี่ยวดีกว่าเฉี่ยวเนี่ยค่ะมันก็จะหักไปแบบนี้แต่ถ้าเฉี่ยวแรงๆอาจจะหักได้นะคะอันนี้มันเป็นนิดนึง เดี๋ยวต่อไปเรามาดูตรงนี้ดีกว่าค่ะนี่อันนี้ก็จะเป็น rack หลังคาด้านบนลูกค้าจะเป็นแบบดำด้าน เห็นไหมคะ แล้วก็คิ้วกันสาดฟิล์มอันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาฟิล์ม 80 60 40 รอบคันนะคะสามารถเลือกได้แล้วก็มาดูอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นกุญแจ keyless อันนี้ค่ะก็คือว่าแค่สอดมือเข้าไปก็ปลดล็อกได้เลยโดยที่ว่าเราไม่ต้องปลดล็อกกุญแจจากมือ แต่ถ้าเราจะปลดล็อกก็ได้กุญแจจากรีโมทก็ได้ค่ะแต่ว่าจะสะดวกหน่อยผู้หญิงถือของมาเยอะนะคะก็แค่ล้วงเข้าไป ปุ๊บปลดล็อกแค่นี้ค่ะแต่ถ้าเวลาล็อก นี่ค่ะแค่กดแตะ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 ไปเลยก็จะล็อกให้โดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น ราวบันไดนะคะบันไดข้าง ก็จะเป็นสีดำแบบนี้คุมโทนมาเลยนะคะอันนี้ลูกค้าแต่งหล่อแบบคุมโทนนะคะเป็นสีดำคุมโทนเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายดีกว่าค่ะ ด้านท้าย นี่ ด้านท้ายก็ดูหล่อนะคะเนี่ย ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นอักษร EVEREST นะคะก็จะเป็นไฟท้าย LED แสบตานะคะ เห็นไหมคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED อันนี้ถ้ากลางคืนขนาดวิ่งอะค่ะมันแสบตาจริงๆนะคะแล้วก็กล้องนี่น้องแอนบอกว่ามีกล้อง360องศานี่รอบคันเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะ ประตูฝาท้ายก็จะเป็นไฟฟ้าอย่างอันนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราเตะเป็น kick sensor เห็นไหมคะคือน้องแอนไม่ได้ปลดล็อกจากรีโมท เป็น kick sensor เราสามารถเตะมันก็จะเปิดให้เพราะว่าบางที ผู้หญิงอะนะคะ <laughs> ช้อปปิ้งเยอะแล้วของเยอะสัมภาระเยอะแค่ kick sensor เตะขึ้นปุ๊บมันเปิดให้ก็วางของเสร็จสรรพเรียบร้อยเราจะกดปิด เรา เราจะเตะนะคะก็เราก็สามารถเตะ kick sensor แบบนี้ค่ะให้มันปิดเองโดยอัตโนมัติได้นะคะมันจะมีวิธีการเปิดของเขาอยู่เหมือนกันก็วิธีการเปิดนะคะมันก็จะมีจากรีโมทด้านหลัง กดเปิดเลยเห็นไหมคะหรือจะเตะ kick sensor หรือจะจับตรงนี้ก็ได้ มีเหมือนกันค่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คืออยู่ภายในคอนโซลข้างหน้าของตัวรถนั่นเองนะคะอันนี้เห็นไหมคะใส่ชุดแต่ง VICTOR มาอันนี้จะเป็นท่อหลอกนะคะไม่ใช่ท่อจริงๆเราสามารถแต่งใส่แบบท่อ HKS หรือว่าท่อหล่อๆก็ได้อันนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่เข้ามานะคะแล้วก็เซ็นเซอร์ของเราก็จะมี4จุดด้านหลังนะคะก็จะอยู่ด้านท้ายนี่เอง เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าภายในตัวรถกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปดูข้างในภายในกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้ดูผู้โดยสารตอนหลังก่อนนะคะอันนี้จะเป็นผู้โดยสารตอนหลังนะคะก็เนี่ยอันนี้จริงๆถามว่านั่งแล้วมันเบียดไหมมันไม่เบียดนะคะมันนั่งสบายมากๆแอร์ก็แยกซ้ายขวานะคะแล้วก็จะมีตัวช่องจุดบุหรี่นะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะตรงคอนโซลตรงกลางก็จะมี USB C Type A อะไรพวกนี้นะคะเราสามารถเสียบชาร์จได้เลยนะคะตรงนี้ ถ้าใครใช้ iPhone 15 เราสามารถใช้เสียบตรงนี้ก็ได้นะคะไปเดี๋ยวไปดูภายในด้านหน้ากันดีกว่า มาดูภายในด้านหน้าดีกว่าค่ะมาดูภายในกันดีกว่าเนาะภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะจะเป็นสีดำคุมโทนเลยนะคะก็เบาะก็จะเป็นเบาะหนัง แล้วก็เบาะนะคะจะปรับได้8ระดับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะนี่เราสามารถปรับให้เข้ากับสรีระของเราได้นะคะเดี๋ยวน้องแอนพาไปดูด้านในเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าอย่างภายในนะคะก็จะประมาณนี้นี่น้องแอนขึ้นรถมาเห็นไหมคะเปิด Max AC เพราะว่ามันร้อนอย่างอันนี้ค่ะเห็นไหมน้องแอนเปิด Max AC เนี่ยเราจะ กดเปิดที่หน้าจอก็ได้หรือจะกดเปิดตรงนี้ก็ได้นะคะเราสามารถเลือกปรับได้ก็ปรับแอร์ได้ทั้งหน้าจอแล้วก็ปรับที่มือนะคะก็อันนี้ค่ะภายในก็จะประมาณนี้แหละก็อันนี้จะเป็นพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าซึ่งพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย เห็นไหมคะว่าเปลี่ยนล้อแล้วพวงมาลัยยังรู้สึกเบาเพราะว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างหนูอย่างน้องแอนเนี่ยค่ะ ขับมันก็คือมันขับง่ายนะคะผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีคือผู้ชายเขาก็ชอบซิ่งสายซิ่งของเขาอยู่แล้วเนาะแล้วก็ผู้หญิงนะคะเนี่ยใครชอบจริงๆเขาก็ขับได้เหมือนกันแล้วก็ถามว่าพวงมาลัยไฟฟ้าถ้าสมมุติว่าเอ๊ะมันจะวอกแวกหรือเปล่าเวลาเราขับรถจริงๆอะค่ะยิ่งขับเร็วยิ่งขับเร็ว120 103 104เนี่ยมันเริ่มเกาะถนนแล้วนะคะมันก็จะถ่วงพวงมาลัยให้นะคะมันก็ขับสนุกไปอีกแบบนึงนะคะแล้วก็พวงมาลัยสามารถปรับได้4ทิศทางก็ปรับขึ้นปรับลงปรับเข้าหาตัวแล้วก็เบาะแล้วก็ปรับได้เลยเนี่ย น้องแอนก็เป็นคนตัวเล็ก ขาอาจจะสั้นก็ต้องขยับเบาะให้มันเข้าชิดกับพวงมาลัยหน่อยนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นพวกจอเรือนไมล์นะคะ ระดับน้ำมันอุณหภูมิต่างๆแล้วก็จะมีโหมด Adaptive Cruise Control นะคะ เป็นการขับรถแบบ ขับตามคันหน้า เห็นไหมคะ ตรงนี้ขับตามคันหน้าเราสามารถรักษาระยะห่างตรงไหน คือเราก็เว้นช่วงระยะห่างของเขาออกมา อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียง แล้วก็ตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นปุ่มปรับ ที่แบบว่าใช้คำสั่งเสียงนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นปรับ ปุ่มปรับซ้ายขวาต่างๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปหาเล่นเอานะคะ มาดูตรงหน้าจอค่ะ หน้าจอตรงนี้เห็นไหมคะ อันนี้ค่ะเราสามารถใช้เป็น Apple CarPlay Android Auto ส่วนคู่มือการใช้งานจะอยู่ในนี้เห็นไหมคะ เราก็ค่อยไปเลือกอ่านนะคะ ลูกค้างงตรงไหนสนใจอยากรู้อะไรอ่านคู่มือกันในนี้เลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีคู่มือเป็นเล่มมาให้นะคะ แล้วก็แอร์นี่น้องแอนบอกว่าปรับแยกซ้ายขวาเราสามารถปรับได้ ฝั่งนี้ถ้าฝั่งคนซ้ายที่นั่งอยู่เป็นภรรยานั่งเราสามารถแบบปรับได้เลยเอาจะเอาร้อนหรือจะเอาเย็นหรือจะเอาหนาวฝั่งคนขับอย่างพี่ผู้ชาย ตัวสามีเองอยู่ด้านนี้ขับอยากปรับแอร์ประมาณไหนนี่ค่ะ เลือกปรับได้เลยนะคะ ก็จะอยู่ในนี้ ตัวนี้มาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นแท่นชาร์จไร้สายก็คือว่า wireless charge เนี่ยจริงๆมันไม่ได้ชาร์จให้เต็ม 100% เลยนะคะ ก็เอาไว้ชาร์จชั่วคราวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่แก้วน้ำต่างๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็นี่อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ปุ่ม traction control แล้วก็ parking sensor นะคะ แล้วก็โหมดปุ่มโหมดต่างๆคือภายในตัวรถนะคะก็จะประมาณนี้แหละนะคะ ก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ เพิ่มเติมปะเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันดีกว่า มาแล้วก็ดูจุดหนึ่งนะคะ ที่น้องแอนบอกว่าเป็นประตูไฟฟ้าด้านหลังนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกเปิดได้เลยเห็นไหมคะ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มวงจรไฟต่างๆ เราสามารถเลือกปรับนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น กระจกเราก็ค่อยปรับเองได้เลยนะคะ ภายในก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ สนใจสามารถโทรเข้ามาหาน้องแอนได้เลยค่ะ 065-956-6558 หรือจะแอดไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่สะดวกมาที่โชว์รูม สามารถโทรเข้ามาหาน้องแอนได้เลยค่ะ สามารถเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะ แล้วไม่สะดวกมาแต่ชอบการแต่งรถแบบนี้ สามารถโทรเข้ามาให้น้องแอนคุณน้องแอนคะอยากได้รถคันนี้ แต่ให้เซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านก็คือตัวนี้ค่ะเขามีเจ้าหน้าที่เซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านฟรีอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องแอนรีวิวรถคันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ